ตอนนี้แดดเมืองไทยมันร้อนมากค่ะ และประตูบ้านกับประตูรั้วเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันมาก
มาตรวจโกดังนะครับ แต่โกดังผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเปลี่ยวนะ
เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเวลาขนของเข้าออกลำบากมากเลยค่ะ ยิ่งตอนแดดออกหรือว่าฝนตกยิ่งลำบากมากเลยค่ะ
ตรงๆว่าผิวมันจะเสีย
เรียกว่าประตูผมเองก็เปิดค่อนข้างยากอยู่แล้วนะ
บางทีถ้าวันไหนไม่ได้เอารถไปแล้วซื้อของมาพลุงพลัง สวัสดีค่ะ ชื่อแอมนะคะ อายุ สามสิบแปด ปีค่ะ ปัจจุบันเป็นแม่บ้านค่ะ แดดเมืองไทยมันร้อนมากค่ะ และประตูบ้านกับประตูรั้วเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันมาก เวลาขับรถออกไปซื้อของทีเนี่ยบอกตรงๆเลยไม่อยากออกมาจากรถมาเปิดประตูบ้านเลยค่ะ บอกตรงๆว่าผิวมันจะเสีย วันไหนไม่ได้เอารถไปแล้วซื้อของมาพลุงพลัง กว่าจะเปิดประตูบ้าน กว่าจะปิด กว่าจะเดินถึงตัวบ้านลำบากแล้วก็ยุ่งยากมากเลยค่ะ ตรงที่เราสามารถสั่งเปิดปิดการใช้งานผ่านมือถือได้ค่ะ ง่ายสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาเรามากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออมยิ้มค่ะ ทำอาชีพแม่ค้าออนไลน์ค่ะ เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเวลาขนของเข้าออกลำบากมากเลยค่ะ ยิ่งตอนแดดออกหรือว่าฝนตกยิ่งลำบากมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้นบีบีกันโซนนะครับทำธุรกิจนำเข้าและส่งออกครับผม งานของผมก็ต้องมาตรวจโกดังนะครับ แต่โกดังผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเปลี่ยวนะครับ แล้วต้องมาตรวจตอนกลางคืน เรียกว่าประตูผมเองก็เปิดค่อนข้างยากอยู่แล้วนะฮะ ตั้งแต่มีประตูรีโมทคอนโทรลเนี่ยชีวิตผมง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งงานทางรีโมทคอนโทรลหรือสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับผมอยู่ที่ไหนก็สั่งเปิดปิดประตูได้ผ่านโทรศัพท์ เปิดง่ายยังไงเรามาดูกันครับ แค่นี้เองฮะ ผมไม่จำเป็นต้องลงจากรถเลยนะครับ ปลอดภัยกว่าเดิมเยอะเลยครับ
เพื่อนแนะนำมาค่ะ แล้วก็ประทับใจเรื่องการให้บริการด้วย ที่นี่เขาบริการดีมากเลยนะคะ เวลาที่มีปัญหาเขาก็เข้ามาดูแลทันทีค่ะ สะดวกรวดเร็วมาก ดูเป็นมืออาชีพมากค่ะ
ตอนแรกก็ดูในอินเทอร์เน็ตหลายๆเจ้า แล้วก็มาเจอเจ้านี้ของ Onnet ค่ะ ดูโปรไฟล์น่าเชื่อถือราคาก็สมเหตุสมผลจึงเลือกมาใช้ Onnet ค่ะ ก่อนติดตั้งเขามีการประเมินหน้างานฟรีด้วยนะคะ พอทำแล้วประทับใจทำงานเรียบร้อยมาก เก็บงานสีงานปูนเนียนเลยค่ะ Onnet Service ประตูอัตโนมัติทำให้ชีวิตสะดวกสบายและปลอดภัยขึ้นมากเลยค่ะ หนูเลือกใช้ Onnet Service ค่ะ